สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ต้องกระซิบนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะมาแกล้งน้องบัวกันค่ะ วันนี้นะคะ มีตัวแทนจำหน่ายนะคะ ของกาแฟโซยู มาซื้อ แต่ว่าบังเอิญเขาสะดวกเป็นเงินสดนะคะ บังเอิญว่าเขาสะดวกเป็นเงินสดนะคะ แล้วเขาก็ เป็นคนนับ น้องบัวเนี่ยเป็นคนนับนะคะ แล้วก็ เขาเป็นคนที่ นับเงินว่าครบไม่ครบ เนี่ย ว่าครบไม่ครบ แล้วก็ ฝ่ายบัญชีเป็นคนทำ นะ ฝ่ายบัญชีเป็นคนทำ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะแกล้งว่าเงิน ไม่ครบ เราว่า จะแกล้งแบบไหนดีนะ เอาหายไปกี่บาทดีนะ เพราะว่าเงินมัน 550,000 บาท แต่นะ เอาจริงๆนะ ยังไม่ได้นับเลย <laughs> ยังไม่มีเวลานับ เอาแต่จะแกล้งไว้ก่อนละ แกล้งไว้ก่อน เดี๋ยวจะยัก ถอดออกสัก 10 ใบเนาะ 10,000 ดีไหม เพราะว่าถ้าน้อยเดี๋ยวมันก็แบบ ไม่รู้สึกไง เราต้องเอาแบบเยอะๆ เยอะๆ เยอะๆหน่อย ก็เลยต้องใส่ small talk พูด เดี๋ยวมันได้ยิน เพราะว่าเดี๋ยวต้องเรียกมันมา แต่ว่าคราวนี้เนี่ย เดี๋ยวจะถอด small talk แล้วนะคะทุกคน ประเด็นคือ เขาไลน์มาบอก เนี่ยก็ส่งรูปมา เนี่ย ก็ส่งรูปมาเรียบร้อย แล้วก็ เขียนมาว่า บัวนับเงินแล้วนะคะ บัวนับเองค่ะ 540,000 บาทค่ะ เราก็เลยจะพิมพ์ไปเดี๋ยวนี้เลยว่า มันขาด มันหายไป10,000ดีไหมทุกคน เยอะไปปะวะ แล้วเราก็จะแอดไอ้บัวไปนะคะ ว่าเงินขาด10,000เนี่ยกำลังจะแอดแล้วก็ส่งไป แอดใบบัว ใบบัว ใบบุญ แล้วก็ แอดฝ่ายบัญชีด้วย แบบดูเหมือนเป็นทางการมาก เดี๋ยวเราใส่ small talk ไว้เลยก็ได้เนาะ มันน่าจะดังอยู่มั้งเนาะ หรือว่าถอดดีกว่า ได้แหละ จะส่งแล้วนะ ลืมชักเงินออก เดี๋ยวหน้าแหก ถ้าเกิดว่าชักในปึกเล็กมันก็ไม่เนียนนี่เนาะเราต้องชักปึกใหญ่ใช่ปะ ปึกใหญ่ ปึก มันมีตัวหนังสือพอดีเอาตัวนี้แหละ เอาตัวนี้ เอาตัวที่มันมีตัวหนังสือเนี่ยเห็นไหมเขียนว่า N อะไรสักอย่างหนึ่ง สิไป 1 2 3 ดิฉันก็จะทำเป็นไม่มองกล้องนะคะ ทำท่าเครียด รบกวนมาเคลียร์ด้วยค่ะ ทำไมมันไม่มา
โอ้ ขอเปิดหนึ่งดิ
อะไรเล่า เครียดอยู่เนี่ย
อืม เยอะจัง
เงินหายไป10,000เนี่ยเดี๋ยวเรียกคนนับมาเนี่ย
ไม่เช็คยอดเลย
เช็คยอดอะไร มาเคลียร์เรื่องนี้ก่อนอ่านไลน์หรือยังส่งไลน์ไปอะ
ไปไหน
ไลน์กลุ่มบัญชีอะ
เอ้ามี53,000เหรอแม่
มันหายไป10,000 นับยังไงนับยังไงมันก็หายไป10,000เนี่ยนับ
เอ้ยห้าแสน
3-4 รอบแล้วเหนื่อยแล้วเนี่ย
สี่นะเนี่ยหนูนับ
ไม่หนูนับเงินยังไงรับเงินมาน่ะหนูไม่นับให้มันครบหรอ
นับแล้วแม่หนูแยก ปึกด้วยประเด็นน่ะ
อ่ะนับงั้นนับอีก มัน จะหายไปได้ยังไงตั้งเป็นหมื่น งั้นหนูต้องรับผิดชอบเองนะ ยอดมันต้อง540,000 บาทถ้วน
พอ40เนี่ยแม่อันนี้40
พี่ยามาช่วยดูหน่อยค่ะพี่ อะไร
อันนี้40
ก็40ก็นับดีเนี่ยพวกนี้มันไม่ครบไงคือมันไม่ครบอ่ะ เนี่ยอ่ะ ไป ไม่ครบก็คือไม่ครบ นับตังยังไง ให้ดูแค่นี้ก็ทำหายทำไม่ครบแล้วอย่างนี้จะไปทวงกับลูกค้ายังไงล่ะเนี่ยฮะ เป็นเงินสดด้วย ตรวจกล้องวงจรปิดให้หน่อยค่ะ เดี๋ยวพี่โยจัดการให้จ้ะ ขอบคุณจ้า ขอโทษทีเมื่อกี้โทรคุยเสร็จก็ลืมแจ้งจ้ะ
ตึกนี้มัน
มันนับยังไงอะพี่ยา มันนับยังไงนับเงินขาด หายไปตั้ง10,000อะ ไม่พี่ยาได้ช่วยน้องน้องรับปะได้ช่วยปะ
เปล่าค่ะไม่ได้ไปเลย
เอาแล้วคือรับกันยังไง
น้อง
หนูไปนับอยู่ตรงนั้น
ไอ้บัวมันไปนับหน้าบ้านเหรอคนเดียวเหรอ
ใช่ใช่
โอ้ย
เก้า
เอานับดิมันครบไหม เนี่ยถุงก็มีแค่เนี้ย เนี่ยในถุงก็ไม่มีแล้ว ขาดไปได้ยังไง เงินตั้ง10,000ถ้าใบเดียวนี้ยังพอไอ้นี่หน่อย
ภาษาจริง
ฮะ
530,000
530,000ถ้ากัดครบไหมล่ะ หายไปไหน
หาย 10,000
หายไปไหน10,000อ่ะใครจะรับผิดชอบ
ก็ต้องเป็นหนูอะค่ะเพราะหนูนับคนเดียว
เงินหาย 10,000 ใครจะรับผิดชอบ อะไรนะ
ต้องเป็นหนูแล้วเพราะหนูนับคนเดียว
เอาพี่ไปด้วยก็ได้ พี่ไม่ได้ออกไปช่วย
ไม่เป็นไรค่ะเพราะทุกที่หนูก็ต้องนับอยู่แล้วคนเดียวไง เป็นคนรับเงิน
แล้วนับยังไงนับไม่ครบนับยังไง
โทรบอกลูกค้าก่อนที่เผื่อลูกค้าเขานั่น
มันบอกเขาได้มันจะมีประโยชน์อะไรบอกลูกค้าน่ะ
ก็เผื่อเขานึกขึ้นได้เขานับไปแค่530,000ไง
เขาไม่เขาเขียนมาในแชทชัดเจนนี้เปิดแชทให้ดูเขาเขียนในแชทชัดเจนว่าเขาใช้เครื่องนับเลยนะ
อ้าว
ใส่ต้องซื้อเครื่องนับแล้วเนี่ย
เครื่องนับไม่น่าจะมัดยางมา
ไม่เกี่ยวเวลาเครื่องนับมันต้องถอดออกแล้วก็นะอย่างนี้อยู่แล้ว
แล้วค่อยเอาอย่าง
มันมีสองแบบมันมีสองแบบแบบอย่างนี้ก็ได้แล้วก็แบบอันนี้ก็ได้
ก็ หมื่นนึงไม่น้อยอยู่
ต้องดูเครื่องนับแล้วแบบเนี้ย
หมื่นก็เยอะเหมือนกันนะ
ไอ้นุ่น ก่อนหน้านี้มีใครมาหยิบถุงไหมเนี่ย
ไม่มี
เงินหายตั้ง 10,000อะเนี่ย
ไม่ได้สังเกต ไม่ได้สังเกตอะไม่รู้ว่ามันมีอะไรนะ
ก็อยู่นี่ตลอดไม่หรอไม่ได้ไปไหน
ไม่มีเพราะว่าพอนับมาแล้วตั้งแป๊บเดียวปิด
หนูไปตั้งไว้ไหนถุงเอาไปตั้งไว้ไหน
ไม่ได้ตั้งแม่พอนับเสร็จแล้วก็ปิดไลฟ์ปิดไลฟ์เสร็จก็หิ้วเอาไอ้นี่ไปบอกพี่ยาว่าเดี๋ยวเอานี้ไปให้แม่เลยนะ
อ่ะถุงอยู่กับตัวหนูตลอดเวลา
แล้วก็มาเลย ค่ะ
หรือว่าวางไว้
ไม่ได้วาง
อ้าว ก็แสดงว่านับพลาด
น่าจะนับพลาดแหละค่ะ
เออไปไหน ไม่มีแล้วตรงนี้ก็ไม่มี อ้าว นี่เด้
แม่อะ จะร้องไห้แล้ว
มันไปซ่อนอยู่หม่องนั่นแหมมัน
เครียดนะ
ทุกคน นะ
โอ้ยคือแบบนึกว่าแบบ
เดี๋ยวนะ
ไปวางไหนวะ
ล่างไง ล่างไงไม่มีอะไรทำไงหมื่นนึงไม่ใช่น้อยนะ
ฮะ อะไร
หมื่นไม่มี
เอาซะเครียดหมดเลย
ทำไมแล้ว
ก็เป็นจริงเป็นจังโอ้โหสายอำนี่หว่า
ก็เอ้าแล้วเงินหมื่นหนึ่งหายไม่เครียดเหรอเมื่อกี้เป็นไงเมื่อกี้หน้าเป็นไงเมื่อกี้หน้า
เครียดดิ
ก็เครียดอยู่ค่ะ
เป็นไง เมื่อกี้นี่พูดแก่บัวว่าไง
ก็ไม่เป็นไรก็หายกับพี่คนละครึ่ง
แล้วทำหน้าไง
ก็เครียดนิดนึงเงินก็เยอะอยู่
ไหนขอดูหน้าเมื่อกี้หน่อย เมื่อกี้ในกล้องมัน ไหนคำพูดใหม่
ก็หารกับพี่ก็ได้คนละครึ่ง
โอ้โห
เออมันหานไม่ได้ปะบัว
อ้าวร้องไห้อ่ะ อ้าวไม่ร้องไห้อ่ะ
โอ้โห แล้วประเด็นคือเราอะนับสองรอบด้วยไงแล้วคือจริงๆแล้วอะ คน <laughs> แม่อะ <laughs> แล้วแบบนึกในใจแบบแล้วเราอะนับทีจะนับสองรอบเพราะว่าหนึ่งมันไม่มีเครื่องแล้วเราอะนับคนเดียวคือทุกครั้งที่รับเงินสดอะเราจะเป็นคนนับคนเดียวแล้วแบบวันเนี้ยทุกทีอะมันจะตั้งไว้เลยแล้วก็ไปไลฟ์สดไปปิดไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยแต่วันเนี้ย คือพอใส่ถุงปุ๊บก็หิ้วติดตัวตลอดไงแล้วก็แบบว่า
แล้วแวบแรกคิดว่าไงคิดว่าเงินหายไปไหนตอนแรกแบบ
คือแว็บแรก
งงไหม
หนูไปพลาดนับขาดตอนไหนแล้วทำไมมันขาด10,000เลยวะอะไรอย่างเงี้ยขาดปึกไหนวะ
ถ้าเป็นพัน หลักพัน
ใช่ถ้าปึกหนึ่งพันหนึ่งพันหนึ่งอย่างเงี้ย
หายไปใบสองใบก็ยังพอเข้าใจนะ
ก็1,000มันก็ไม่เวอร์ไง 1,000มันก็ไม่ตกใจก็หนูจ่ายได้ไง
ไม่มันจะจ่ายตอนเนี้ยจ่ายไม่ได้
มันก็ว่าเหมือนนับครบไงแล้วมันหายได้ยังไง
พี่ยาตอนที่แตนพิมพ์ไปอ่ะ เงินมันหายได้ไงพี่ยา ยังไง พี่ยาเป็นยังไง
ก็งงน้องก็นับไม่น่าขาดมั้งก็
เอา
พี่ยาน่าจะคิดแค่แบบว่าเออน้องมันทำพลาดได้ยังไงอะไรอย่างนี้แหละเพราะว่าเรื่องของเรื่อง
ใช่ แต่ถามว่าอารมณ์เนี้ยหนูเจอมาแล้ว
ไม่มีใครเลยไงแม่
<laughs> นั่งร้องไห้อยู่หน้าธนาคารนะ
ไหนของไอ้บัวเหรอ
3,200,000 ไง
อ๋อ
อ๋อ
สองไง
อ๋อวันนั้นที่แตนได้เอาเงินไปธนาคาร 3 ล้าน
ใช่
อ๋อ
2
เขา
อ๋อ
หนูนั่งร้อง
แชทมาหาเลยบอกบัวทำยังไงดีวะ
อารมณ์นี้เลย
เดี๋ยวใครร้องไห้พี่ยาร้องไห้
พี่ไม่ได้รู้ เนี่ยตอนเนี้ยพี่อะนั่งร้องไห้
เมื่อกี้นี่แล้วเมื่อกี้จะร้องไห้ไหม
จะร้องเหมือนกัน
ใครจะร้องไม่รู้แม่เล่นอะไรเนี่ย
โอ้เครียดนะคือแบบเข้าใจน้องอ่ะเพราะว่าวันนั้นหนูนั่งร้องไห้หน้ากสิกรแล้วพี่จักรก็บอกว่าเธอปกติเธอไม่ใช่คนพลาดที่จะไม่นับนะทุกครั้งเธอจะนับทำไมครั้งนี้เธอไม่นับ พอพี่
ไม่แล้วประเด็นแม่ดึงหน้าแบบแม่จ๋าเช็คประเด็นคือมาแม่จ๋าเช็คยอดอะเช็คยอดอะไรมาดูได้เงิน
เออ ใช่ป่ะ
เอาละ
อ่านไลน์หรือยังเออมึงอ่านไลน์หรือยัง
อ่านอะไรหรือยังด้วยประเด็นคือไม่ได้อ่านด้วยเพราะอะไรฮะอะไรแม่ เงินขาดอะไรต้อง10,000แล้วประเด็นคือได้ยินเสียงแว่วๆมาเขาคุยกับพี่นุ่นว่าเครียดชิบหายเลยเงินหายตั้ง10,000ไม่รู้หายไปได้ไงเงินอะไรวะคิดว่าไม่ใช่กองนี้ไงก็คือยังไม่
เพราะว่านับครบแล้วไง
ยังไม่ได้
คือทุกทีจะนับสองรอบด้วยหนึ่งไม่มีเครื่องสองคือเรารับผิดชอบคนเดียวเวลารับเงินสดให้แม่อะ
อ่า
ประเด็นอะเรื่องของเรื่องคือ แม่หนูนับคนเดียวด้วยไงจะให้พี่ยามารับผิดชอบก็ไม่ใช่เรื่อง
เมื่อกี้เห็นหน้าพี่ยาแล้วพี่ยาจะร้องพี่ยาจะร้องไห้เนี่ย
แล้ว ใช่พี่ยาก็จะ คือพี่ยาจะร้องเสร็จคือหนูว่าด้วยความที่มันก็ตื้นอยู่แล้วไงแล้วประเด็นพอแบบแล้วหิ้วอยู่คนเดียวหิ้วอย่างนี้เลยค่ะทุกคน
ตายห่าแล้วมือแล้วพี่ชอบรอบสองอะเนี่ย
หิ้วไปหิ้วมาโอ้แม่แม่ก็แกงเก่งแล้วประเด็นคือลูกเนี่ยเงินไงคือตอนนี้ไม่พร้อมจริงๆไงไม่พร้อมมากๆด้วยก็เลยแบบในใจก็คือแบบว่า
เออ ไอ้ความที่จะจ่ายอะไรทั้งสิ้นว่าพี่ผิดมากเลยนะแบบเอ้ยทำไมพลาดขนาดนี้แล้วเงินไม่ให้น้อยๆอ่ะ
แล้วตอนแรกนับอ่ะไอเราก็นึกว่าขาดปึก40,000นั้นแล้วก็นับแม่ก็นี่ก็ครบ 40นะแม่40ใบ
40,000 อ่า
40,000แล้วมึงนับหมดหรือยังก็เอาละเฮียแล้วขาดปึกละแสนเป็นไปได้เหรอวะ
ปึกละหมื่น
ไม่ไอปะขาดที่ขาดอะปึกที่ขาดคือปึกที่เป็นปึกละแสน
อืม อืม
แล้วประเด็นคือเอาและขาดปึกไหนล่ะก็นับดิกองละ10เลย
ในใจก็ไม่ได้สนใจนะพี่แตนตั้งกล้องไว้เอ๊ะ ไม่ได้เอะใจด้วย
เห็นเหรอเห็นเหรอ
เห็นมีขาตั้งก็เลยคิดว่าเออพี่เขาตั้งกล้องไว้อะไรอย่างงี้
ไม่คือบัวไม่เห็นว่า
ไม่ก็ปกติหนูก็ตั้งปกติอยู่แล้วเพราะว่าเวลาคุยกับลูกค้าหรือว่าแบบตัวแทนอย่างเงี้ย
ใช่ไงก็แบบเอ๊ะ ประเด็นคือเขาเพิ่งคุยกับลูกค้าเสร็จบัวเองก็ไม่ได้สังเกตหรอกด้วยความที่เอาเรื่องมาแล้วไง
นั่นแหละก็เลยแบบว่าเออน่าจะประมาณว่าตั้งกล้องไว้เฉยๆก็ไม่ได้คิดว่าพี่เขาจะแอบถ่ายเราไว้อย่างนี้ไง
คือตั้งแต่เมื่อไหร่ก่อนประเด็นอะ
เออ
คือตั้งแต่เมื่อไหร่ก่อน
คุณคุณรู้สึกยังไงบ้างที่เจ้านายคุณเป็นอย่างนี้อะคุณ
เครียด มัน กับเจ้านายไม่เท่าไหร่ค่ะแต่แบบความเครียดมันบังเกิด
อยู่ยากแล้ว
เฮ้ย
ค่ะพี่
ชิบหายแล้ว
ว่าแบบเฮ้ยต่อไปนี้ต้องรอบคอบนะเนี่ยเอ้ยน้องน้องน้องก็พลาดนะเนี่ยแล้วแบบอารมณ์อ่ะคือน้องต้องเครียดเหมือนเราตอนที่เราไปอยู่หน้าธนาคารแบบน้ำตาไหลพรากพรากพรากอ่ะ
ไม่ ได้เครียดกับเราอย่างเดียวเลยเครียดว่าชิบหายแล้วนี่กูเพียบยังครบไม่ครบเลยยังจัดระเบียบหนี้ไม่ครบเลยเงินเดือนกูเท่านี้ เดี๋ยวเดือนนี้ใช้หนี้ไป10,000เอาเฮียแล้วไม่พอแน่
ของใบบัวยังดีที่ว่าเป็นเรื่องของหนี้แต่พี่เป็นเรื่องของงานเลยนะวันนั้นน่ะวันนั้นที่พี่แบบ
โอ้ แล้วนี่ก็งาน
โอ้
อันนี้ยังแค่ 10,000ใช่ไหมของพี่ยาวันนั้นโดนเท่าไหร่
100,000
100,000โดนหลักแสนนี่หนัก
เครียดเลยอ่ะ
ประเด็นคือส่งไลน์มาพี่นั่งร้องไห้ตอนเนี้ยพี่ก็ยังร้องไห้อยู่นะที่พี่พิมพ์อยู่พี่จะพูดยังไงดีแล้วประเด็นคือทุกทีพี่จะนับวันนั้นพี่ไม่ได้นับเอาแล้วบัวทำยังไงพี่เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆก่อนนะคือตอนนี้
แล้วไม่ใช่ประเด็นอะไรนะผัวซ้ำเติมอ่ะ
โอ้โห
ซ้ำเติมมันบอกว่าก็ทุกทีไม่เคยพลาดทำไมครั้งนี้ถึงพลาดทำไปได้ยังไง
แรง ไม่ซ้ำก็เหมือนซ้ำใช่ไหม
เออไม่ซ้ำมันก็เหมือนซ้ำอะไรวะแล้วแบบจะทะเลาะกันตายอ่ะคือแบบเครียดก็เครียดอยู่แล้วเรายังมาพูดให้เครียดอ่ะ
แล้วประเด็นคือพอนับเสร็จใช่ป่ะแม่ถามอ่ะแล้วก็นับเป็นกองเสร็จหันไปแม่53จริงๆอ่ะแล้วรวมเท่าไหร่
เออก็หายไป 10,000
ก็หายไป10,000นะคะรวมเท่าไหร่ด้วยนะย้ำด้วยนะอ๋อ530,000ค่ะแม่เสร็จสักพัก มาแล้วมันมาแล้วเอาแล้วไงกูซวยแล้วไง10,000แล้วประเด็นคือหักที่ใครล่ะแต่รับผิดชอบอยู่คนเดียวหักที่ใคร
ใช่แล้วหนูก็จะไปเอากับพี่ยาไม่ได้ด้วยนะ
ใช่มันเอาไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าพี่จัด
ไม่ได้ต่อให้พี่ยาเขาบอกว่าหักที่พี่ครึ่งนึงก็ได้ก็พี่ยาก็ไม่ได้จับอ่ะ
มันไม่มีสิทธิ์ที่จะหักที่ใครเลยค่ะเพราะอยู่อย่างนี้จ้ะ <laughs> พอใส่ปุ๊บอยู่เอี่ยวที่มือแล้วก็ส่งตรงมาที่แม่เลยจ้ะ
อ้าว พอลื้อออก <laughs> เดี๋ยวก็ลื้อเข้า
โอ้ยแม่
เก็บเก็บเก็บ
แกงเก
แกงเก่งมาก
แม่คือเรื่องไหนก็ได้แม่เรื่องเงินไม่เอาแล้วนะแม่
เครียดเลย
โอ้ยประเด็นคือนึกในใจเอาล่ะถ้าโทรไปหาสามีมันเอาก่อนแน่
เหมือนกันไง step เดียวกันแหละ
เออ
ไม่ว่าหรอกแต่ก็จะแบบว่า
คือไม่ได้ให้กำลังใจเติมเลย
ไม่ได้ให้กำลังใจแต่ก็ไม่ได้เติมขนาดนั้นไง
อืม
แต่ก็แบบว่า ตึงติอะเนาะแต่ก็คือ
ใช่
อืม
เราก็ต้องการกำลังใจก่อนเดี๋ยวค่อยตี
ใช่ใช่
เนาะ 4 6 8 10
ก็รู้อาว่าพลาดแต่ก็ช่วยแบบว่าปลอบก่อนไหม
แหม แหลนลุงแก้วแหมเมื่อกี้ไปแหมมันรู้เลยนะ
ลูกแก้วแบบเหมือนรู้อะซ้ำเก่งเดี๋ยวก่อน
ลุงแก้วแหม
แหม
แหมเมื่อกี้ได้ยินว่าอะไรว่าแล้วว่าแล้ว
ว่าแน่
ว่าแล้ว
รู้ ไม่รู้รู้กับใครหรือเปล่าแต่แม่ไม่น่าจะรู้กับใครหรอกเพราะแม่นั่งอยู่ตรงนี้
นั่งคนเดียวแล้วเมื่อกี้ทำหน้าเครียดใส่ไอ้บัวมาก
คุยกับลูกค้าเสร็จด้วย เครียดดีแล้วแบบดึงนะจากอย่างเงี้ยพี่ยาหนูมาแม่จ๋าเช็คยอดหน่อย
ชักสีหน้า
อย่างนี้เลยพอแม่บอกว่าอะไรนะมึงเช็คยอดอะไร
อืม มึงอ่านอะไรยัง
งานอะไรอยากอยู่อย่างนี้หน้าหนูอย่างนี้ ค่ะก็รูดดิรออะไรอะโอ้ยรูด
เคลียร์แหละก็เลยเออยังนิ่งไม่ได้เดินมาจนพี่แตนทักไปตามมานั่นแหละ
ก็มาสิเพราะว่า
ก็ต้องมาสิ
ก็ต้องมาสิรออะไรล่ะมาสิ
ตอนนั้นอะพิมพ์ไว้แล้วว่าพี่ยามาช่วยเคลียร์ด้วยแต่ว่ายังไม่กดส่งจะรอให้ไอ้บัวมันนับเสร็จก่อนแล้วก็ค่อยกดส่งพี่ยาเพราะพี่ยาแกเป็นคนไวอยู่แล้วพอส่งปุ๊บแกก็จะมาปั๊บ คราวนี้ <laughs> พอไอ้บัวนับเสร็จส่งเลย พี่ยามาเคลียร์ด้วยโอ้โหแล้วทำแบบคำ
แบบเหมือนเลยใหญ่ด้วยเลยอ่ะ
พูดเป็นไงคำพูด
น่ากลัว
<laughs>
ส่งคำพูดก็รู้แล้วแบบ
คือคำพูดอะแต่พูดห้วนไงเออแต่พูดห้วย
มันไม่ใช่ปกติมันไม่ใช่ปกติไง
มาเคลียร์ด้วยค่ะ
แม่นะแม่ ไม่เอาแล้ว แม่เรื่องเงินน้องลูกไม่เอาแล้ว แม่
ลุงแก้ว
หน้าตามีความสุขมากเลยนะ
แต่ลูกน้องนี่เครียดน้ำตาไหลแล้วเนี่ยน้ำตาแล้วเนี่ยร้องไห้เลย แม่เอาจริงอะแม่เอาแบบน้ำตาร่วงเลยอะแม่เล่นสุด
ขนาดไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ยังน้ำตาร่วงอยู่เนี่ย
นี่ จริงๆแล้วเนี่ยแอบร้องไห้แต่อยู่บนโต๊ะหรือเปล่าก็ไม่รู้ตั้งแต่ที่แชทไปบอกว่าเงินไม่ครบอ่ะเนี่ยพี่ยา
เหมือนทำบัญชีไงแล้วแบบเอาไม่ได้ไปช่วยน้อง
ครบแล้วนะทุกคน ไม่หายจ้ะไม่หายนะแม่นะ
เอามันมาอยู่ใต้ตูดแม่เฉยแม่เมื่อกี้อ่ะ
มันวิ่งไปเนาะมันมีขาใช่ไหม
เออมันมีขา
เดินไป
ไม่หายแล้วเนาะไม่หายแล้วเนาะ
ไม่เอาแล้วนะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ
จะร้องกันแล้วเที่ยวจังเลยอ่ะ